มันก็ บางทีก็เข้าใจผิด หลายอย่างเช่นการภาวนาเรา บางคนก็จะไปกำหนดจนที่ว่าอาการของจิตนั้นมันเป็นยังไงไหมอย่างนี้ ก็เลยไปกำหนดทุกอย่างทุกประการในเลยวุ่นไป เช่นว่าเราให้พิจารณาขันธ์ห้า ขยายขันธ์ห้าเป็นอาการสามสิบสองหลายอย่างสารพัดอย่าง ครูบาอาจารย์ว่าให้พิจารณาทั้งหมด แล้วก็มาค้นคิดทั้งหมดนั่นนะ ห้าแล้วก็ยังไม่จบ อาการสามสิบสอง สามสิบสามสารพัดอย่าง ค้นไปแล้วก็อย่างนั้น อาตมาจึงเห็นว่า <coughs> ถ้าหากว่าก้อนก้อนนี้ ขันธ์ห้าที่เรานั่งอยู่ มันจะห้าจะหกจะเจ็ดจะแปดจะเท่าไรก็ช่างมันเถอะก้อนที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ว่า เราเบื่อมาแล้ว เพราะว่าไม่ได้ตามปรารถนาของเราเท่านี้ ก็เห็นจะพอนะมั้ง ถึงแม้มันจะอยู่ไปก็ไม่ค่อยดีใจจนมันหลง ถึงแม้ว่ามันจะทำลายไปก็ไม่จำเป็นจะจะต้องเสียใจในก้อนนี้ เราเห็นขนาดนี้ก็พอหรือมั้ง ไม่ต้องไปฉีกเอาเนื้อเอาหนังอะไรออกมาหมด อาตมาเคยเปรียบเรื่อยๆอยู่เสมอละว่า บางคนก็ต้องทำให้มันรู้อย่างนั้นเนี่ยมันเห็นอย่างนั้น ตลอดถึงยกต้นไม้ขึ้นมาให้ดู โดยมากนักศึกษาอยากจะรู้ บุญอย่างนี้เขาก็อยากจะรู้ตัวว่ามันเป็นยังไงบาปอย่างนี้เขาจะรู้ตัวว่ามันเป็นยังไง อันนี้อาตมาไอ้ตัวมันไม่มีหรอกตัวมันคือความเข้าใจของเราที่ถูกต้อง เท่านั้นแหละ เขาอยากใจมันรู้แจ้งขนาดนั้น เช่นว่าต้นไม้ต้นหนึ่งอย่างนี้อาตมาเคยเทียบให้ฟังว่า มันมีราก มันมีใบ มันอยู่ด้วยรากของมัน นักศึกษาจะต้องรู้ว่ารากมันมีกี่ราก รากน้อยๆรากฝอยมันกี่รากรากใหญ่มันกี่รากใบมันกี่ใบอย่างเงี้ย เขาจึงจะรู้ว่าเขารู้ชัดรู้แจ้งว่าในต้นไม้ต้นนั้นแบบมันมีกี่ราก ดูเหมือนพระพุทธองค์ท่านเห็นว่าจากอยากจะรู้อย่างนั้น ดูเหมือนท่านจะว่าจะเป็นคนโง่ไปใช่ไหม คือไม่ไม่สิ่งที่จำเป็นที่จะรู้อย่างนั้น รู้ว่ารากไม้ก็พอแล้วมันอยู่ในรากมันก็พอใบมันก็พอแล้ว ว่ารากอันเดียวมันก็ ประสบทุกราก ใบอย่างนี้มันมากอยู่เต็มต้นมันจะไปนับมันได้ไหมแต่ก็เรียกว่าใบมัน ดูเอาใบใดใบหนึ่งเดียวก็แล้วกันก็เป็นใบแล้วก็พอแล้ว รู้แล้วว่าใบประดู่ต้นนี้มันมีใบเดียวอย่างนี้ รากประดู่ต้นนี้มันก็มีรากเดียวเท่านี้เป็นรากของมันนี่ รากอื่นนอกนี่ไปก็เหมือนนี้ ใบประดู่อื่นนอกนี่ไปก็เหมือนใบนี้ คนเรานี่ก็เหมือนกันฉันนั้น รู้เราคนเดียวเท่านี้แหละ มันก็รู้จักคนหมดทั้งโลกทั้งจักรวาลนี้แหละไม่ต้องไปตามดูใครนะ พระพุทธองค์ให้ดูตนเท่านี้ละมันก็เห็นตนอันเดียวเท่านี้แหละ ใครๆก็เป็นอย่างนี้ก้อนนี้ก็เป็นอย่างนี้ สามัญญลักษณะธรรมะท่านก็กล่าวว่ามันมีลักษณะเสมอกันอย่างนี้สังขารทั้งปวงมันเป็นอย่างนี้ อันนี้วกมาพูดทีเดียวว่าเราทำสมาธิกัน เพื่อจะละกิเลส เพื่อจะมันเกิดความรู้ให้เกิดความเห็นเพื่อจะละขันธ์ห้านี้ มีสองอย่างนี่ บางทีก็เรียกสมถะนี่แบ่งกันไป สองกับวิปัสสนา ก็เลยมาทำกันให้มันยุ่งมากที่สุด ตามความรู้สึกอย่างนี้ อืม อย่างผู้ที่นั่งสมาธิ ก็สรรเสริญในสมาธิ นั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบก็เพื่อให้มันรู้อันนั้น บางคนก็เห็นว่า ฉันไม่ต้องนั่งสมาธิหรอก ฉันว่าภาชนะใบนั้นมันต้องแตกเป็นเบื้องหน้าเท่านี้จะไม่ได้หรือ เออ นี่ ไม่ต้องว่านั่งหลับตาว่าภาชนะอันนี้มันต้องแตกข้างหน้า ไม่ต้องแตกข้างหน้ามันจะต้องแตกข้างหน้า ฉันไม่ต้องนั่งขนาดนั้น ฉันรู้เลยว่าภาชนะอันนี้ ข้างหน้ามันต้องแตก ไอ้ความแตกของภาชนะอันนี้ เป็นเบื้องหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ อืม อันนี้ฉันจะไปไม่ได้ สมาธิฉันไม่เป็นละแต่ว่าฉันรู้ภาชนะใบนี้ว่ามันเป็นอย่างนั้น เมื่อรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วฉันก็รักษามันไว้ อืม กลัวมันจะแตกไหมกลัวเหมือนกัน กลัวมันจะไม่ได้ใช้รักษาไว้ถ้าถึงการมันแตกจริงๆฉันก็ไม่มีอะไร เพราะฉันเห็นว่าภาชนะใบนี้มันแตกอยู่แล้วหรือมันจะมีความแตกเป็นเบื้องหน้าอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ทุกฉันก็ไม่มีแล้วเพราะฉันเห็นอย่างนั้นอันนี้ฉันปฏิบัติจะไม่ถูกต้องหรืออย่างนี้นี่ ไม่ต้องนั่งสมาธิให้มันมากจนเกินไป นี่ไปฉันเห็นอันนั้นท่านนั่งสมาธิก็เพื่อจะเห็นอันนั้นเท่านั้นแหละ อันนี้ฉันก็ไปเห็นอันนั้นแล้วว่าเมื่ออันนั้นมันเป็นอย่างนั้นทุกฉันก็ไม่เกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้น ไอ้คนนั่งสมาธิเห็น ไอ้ภาชนะเช่นนี้ว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นในเบื้องหน้า ไอ้ภาชนะอันนี้ก็เป็นไปอย่างนั้นไอ้คุณก็ไม่มีทุกข์เพราะคุณนั่งสมาธิ อบรมจิตใจเห็นแล้วอย่างนั้นคุณก็ไม่มีทุกข์ เพราะคุณนั่งสมาธิ อบรมจิตให้เห็นอย่างนั้น ฉันไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ฉันมีความมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งทั้งหลายนั้นเป็นไปตามสภาวะของมันฉันก็ไม่มีอะไรเพราะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว อันนี้มันเป็นปัญหาของนักปฏิบัติของเรานี่ บางทีก็ทำสมาธิ สารพัดอย่าง เรื่องเกจิอาจารย์ที่ทำกันนะอย่างเราได้ยินมานั่น วุ่นกันไปหมดอ่ะ ไอ้ความเป็นจริงก็เรื่องให้ไปเห็นอันนั้นตามความเป็นจริงเท่านั้นแหละ เกิด ไม่สงสัยอะไรเท่านั้น ฉะนั้นอาตมาจึงเห็นว่า เมื่อหากว่าเรารู้จักอย่างนี้ทำจิตของเราอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราอย่างนี้ บังคับบัญชาอะไร บังคับบัญชาอะไร บังคับบัญชาก็มันเรื่องเรื่องที่ว่าอนิจจังที่ว่ามันไม่เที่ยง มันจะไปแง่ไหนมันก็ลงมารวมมาอยู่ตรงนี้ไม่ไปที่ไหนหรอกมันอยู่ตรงนี้ถ้าเห็นมันชัด เนี่ย เป็นเหตุให้เราปล่อยวาง ดังนั้นผู้ปฏิบัติแรกก็ถ้าหากว่ามันถึงที่มันพอสมควรแล้วก็ปล่อยมันไม่ตามธรรมชาติมัน จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เฉยๆอยู่ ถ้ามีอะไรก็พิจารณามัน ถ้าไม่มีก็วางไว้ตามธรรมดามันธรรมชาติมันอยู่ไปตามธรรมดาเรานี่เอง ว่าอันนั้นเกิดขึ้นมามันทุกข์ไหม อย่างนั้น มันยึดไหมยึดมั่นถือมั่นไหมอะไรไหม ไอ้เครื่องประคับประคองมันมีอยู่แล้ว ถ้าก็ไปถึงจุดอันเดียวกันนั้น เห็นว่ามันจะมีความสงบเรียบร้อยทุกคน เมื่อหากว่าเรามาทำภาวนากันเนี่ยวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาธุระ สมถะธุระ มันก็มีเรื่องเท่านี้เอง สองอย่างนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าอันนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้น เท่านั้น แต่เรื่องภาวนาของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธบริษัททุกวันนี้ อืมมันถ้าหากว่าพูดตามลักษณะมันฟั่นเฟือกันจนเกินไป แต่ว่าถ้าจะทำไม่ไม่ฟั่นเฟืออะไรกันมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น อืมอาตมาจึงเห็นว่ามาค้นคว้าเบื้องต้นมันดีกว่าออกจากกำเนิดจิตของเรานี้ ดี ไม่มาก ไม่มาก เกิด แก่ เจ็บ ตาย ย่อๆซึ่งเป็นของจริงอยู่แล้วจะพูดไปที่ไหนมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ ให้มันเห็นชัดเข้าไปให้มันยอมรับนะ ถ้ามันยอมรับแล้วมันก็จะวางของมันนะ ลาภยศสรรเสริญสุขนินทาสารพัดอย่างมันก็จะวางเพราะมันยอมรับอยู่แล้ว อืมนี่ ถ้าหากว่าเรามาถึงที่สัจธรรมอันที่มันเป็นความจริงอย่างนี้นะ เราจะเป็นคนที่อยู่ง่าย กินง่าย นอนง่ายพูดง่ายทำง่ายอะไรง่ายๆไม่ได้เป็นของยากไม่ได้เป็นของลำบากประพฤติเบาดี สบาย อืมเนี่ย